สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่ามังฮวาเรื่องใหม่ เรื่องนี้เป็นแนว Omegaverse ด้วยนะทุกคน มีฉบับเป็นนิยายจบแล้ว แล้วก็เพิ่งมีเป็นการ์ตูนสดๆร้อนๆเลย ก็ในเรื่องสั้นๆ เป็นเรื่องราวของซออีฮยอนที่ใช้ชีวิตเป็นเบต้ามาตลอด
เขาได้หนีออกจากหมู่บ้านริมทะเล ราวกับต้องการทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แต่ชะตากลับพาให้เขาได้พบกับครูสอนวาดรูปในวัยเด็กอีกครั้ง และกลายเป็นผู้ชวนให้เขาเข้าไปช่วยงานในแกลเลอรี่แห่งหนึ่งเอง
ที่นั่น
อีฮยอนพบกับเจ้าของแกลเลอรี่ และโกลเด้นอัลฟ่าผู้สมบูรณ์แบบผู้ชายที่ดูเหมือนไม่ค่อยชอบหน้าเขานะกลับมีกลิ่นบางอย่าง
ผู้ แต่
บางสิ่งที่ชวนให้ใจสั่นโดยไม่รู้ตัว กลิ่นอันแปลกประหลาดของชายคนนั้น กระตุ้นความปรารถนาและไฟในหัวใจของอีฮยอนเคยทิ้งพู่กันไปนานให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง
ที่ ชีวิตคนเราสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับอะไรได้มากมาย สำหรับฉัน ชีวิตคือท้องทะเลที่ทอดยาวไร้จุดสิ้นสุด คนเรามองว่าชีวิตคือเหตุการณ์ต่อเนื่องที่เป็นไปตามธรรมชาติ แต่เหตุการณ์ที่เราได้เผชิญในทุกวินาทีล้วนเปลี่ยนแปลงเราไปโดยสิ้นเชิง บางคนที่เคยลอยอยู่ในทะเลกลับร่วงโรยลงไปในนั้น ปราสาททรายพังทลายลงจากเกลียวคลื่นที่สาดซัด
ในยามที่ท้องทะเลเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยเหตุการณ์เรียบเรื่อย พวกเราจะทำอะไรด้วยบ้างนะ ฉันนั่งคิดหาคำตอบนั้นเป็นเวลาเนิ่นนาน บางทีการนิยามหรือทำความเข้าใจในอะไรบางอย่าง มันอาจจะเป็นเรื่องสุดวิสัยก็ได้ ใครจะรู้ ความคิดเช่นนั้นได้ปลอบโยนหัวใจของฉันอย่างไม่รู้สาเหตุ สุดท้ายแล้วความเข้าใจก็จะตามมาในภายหลัง
ฉันจึงตัดสินใจจะใช้ชีวิตต่อไปโดยละทิ้งสิ่งต่างๆที่ไม่เข้าใจไว้เบื้องหลัง
โลกนี้มีการแบ่งเพศเป็นอัลฟา โอเมก้า และเบต้า โดยทั้งหมดนั้นถูกจัดเป็นเพศรอง แยกออกมาจากผู้ชายกับผู้หญิง ซึ่งเป็นเพศหลัก อัลฟาและโอเมก้าจะได้ครอบครองฟีโรโมนที่ต่างฝ่ายต่างรับรู้กันและกัน ส่งผลให้อัลฟามีปฏิกิริยาทางเพศกับโอเมก้า และโอเมก้าก็มีปฏิกิริยาทางเพศกับอัลฟาเช่นกัน อัลฟาและกับโอเมก้าคือสิ่งโดดเด่น หายาก บนโลกที่มีเบต้าเป็นประชากรส่วนใหญ่
และหนึ่งในนั้นยังมีโกลเด้นอัลฟากับโกลเด้นโอเมก้าที่เป็นคนกลุ่มน้อยเท่านั้น
ทั้งความหายาก ฟีโรโมน แรงดึงดูดทรงพลัง เพศรองของพวกเขาเหล่านั้น ได้กลายเป็นเป้าแห่งปรารถนา
ฉันเคยคิดว่ามันคือโลกที่ไม่เกี่ยวข้องกับเบต้าอย่างฉันเลย หรือว่าฉันเกิดอคติขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวหรอ
อีฮยอนถูกพาไปที่แกลเลอรี่แฟนทอมซึ่งมีบรรยากาศหรูหราและดูเคร่งขรึม ที่นั่นเขาได้พบกับพนักงานสองคนคือ แท็กยูนี หญิงสาวที่แต่งตัวด้วยชุดสีดำสนิท มีผมบ๊อบสั้น และแว่นตาขอบหนา และกวนจูฮัน ชายหนุ่มผอมบางที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับเจาะตามร่างกาย ทั้งคู่แต่งตัวไม่เหมือนพนักงานแกลเลอรี่ทั่วไปเลย อีฮายอนถูกยูนีสั่งงานอย่างรวดเร็วให้ลงไปช่วยจูฮันที่ชั้นใต้ดิน
หัวหน้าฮันส่งคุณมาใช่ไหมคะ ยูนีถาม ขอบคุณนะคะที่มามาช่วยในเวลากลางดึก ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ต้องรบกวนทันทีที่เจอกันเลย ตอนนี้ยุ่งมาก ขอรบกวนช่วยลงไปข้างล่างขนงานศิลปะหน่อยได้ไหมคะ
ที่ชั้นใต้ดิน ซูฮันตกใจมากเมื่ออีฮยอนทักเขา ทั้งคู่แนะนำตัวกันแล้วเริ่มงาน จูฮันและอีฮยอนช่วยกันขนงานศิลปะขึ้นมาอย่างทุลักทุเล เนื่องจากภาพวาดมีขนาดใหญ่และหนัก จูฮันยังถามไถ่อีฮยอนเป็นการส่วนตัว และรู้ว่าอีฮยอนทำงานเป็นผู้ช่วยงานบ้านให้กับหัวหน้าฮัน
คุณเล่นกีฬาอะไรหรือเปล่า ดูจะแรงเยอะกว่าที่คิดอีกนะ ชูฮันถาม ผมทำพาร์ทไทม์อยู่ส่วนบริการขนย้ายครับ ถ้าคุณหนักเงินให้ผมถือด้านบนไหมครับ เดินถอยหลังมาจะเหนื่อยกว่านะ อีฮยอนเสนอ ไม่ต้องหรอกครับ ผมไม่เป็นไร เมื่อวานผมยกไปเยอะแล้วตั้งหาก ปกติไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ จูฮันตอบ แล้วยื่นขวดน้ำให้ ทั้งคู่คุยกันและจูฮันก็ทักว่าสำเนียงของอีฮยอนดูแปลกๆ เป็นคนต่างจังหวัดหรอครับ เขาถาม
เมื่อได้ยินคำถามทำให้อีฮยอนหวนคิดถึงความหลังก่อนที่เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ที่โซล เรื่องราวที่พี่ชายของเขาที่ถูกคนเป็นปู่ดุและทุบตีด้วยเรื่องความรักต้องห้ามของเขากับคนรักที่ครอบครัวไม่เห็นด้วย เขาพูดกับพี่พลางทำแผลให้ พี่จะเอายังไงหรอ คงจะไม่ได้เลิกกับพี่โมแลจริงๆใช่ไหม อีฮยอนถาม แน่นอนสิ ฉันจะขึ้นไปโซลกับโมแล ไหนก็ไปด้วยกันเถอะ ภาพก็ตัดมาตอนปัจจุบัน
ครับ ผมเพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดอีฮยอนตอบ แล้วยูนี้ก็เดินเข้ามา ทั้งสองคุยเล่นกัน มีความสนิทสนม หลังจากทำงานเสร็จจนดึก พวกเขาก็ได้พบกับ ผู้อำนวยการ ยูนีตะโกนเรียกด้วยความดีใจ
ทำไมมาช้าแบบนี้ล่ะคะ มีคนจองหรือเปล่าคะ ยูนีถาม จองไว้สามที่ ตรงนี้คือรายการจอง รบกวนติดป้ายโซเอาได้เลยนะครับ ชายคนนั้นตอบ นึกแล้วเชียว ฉันจะติดให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ วินาทีที่เขาเข้ามาฉันก็รับรู้ได้เลยว่าบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไป คนแบบนี้ใช่โกลเด้นอัลฟาหรือเปล่านะ ฉันไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลย
ชายคนนี้มีรูปร่างสูงใหญ่และหล่อเหลามาก ดูหรูหราในชุดสูท เป็นคนตัวใหญ่ ดูมีเชื้อชาติผสมที่ทำให้ดูแปลกตา คนที่ตัวตนอยู่เพื่อเป็นเป้าสายตาของผู้คน ไม่ใช่คนที่ต้องพึ่งคนอื่น หากคนแบบนั้นมีอยู่จริง ฉันมั่นใจว่าจะต้องเป็นคนนี้แหละ
อีฮยอนตกอยู่ในภวังค์ครู่หนึ่งเมื่อได้สบตากับคนมาใหม่ สีตาของเขาเหมือนท้องทะเลเลย สวยจัง เขาครุ่นคิดในใจ
ก็จบไปแล้วนะทุกคนใน Diamond Dust ตอนที่หนึ่งเป็นไงกันบ้าง แต่เราอ่านไปแล้วแบบว่าเขินมากนะพระเอกหล่ออะไรเบอร์นั้นเพราะอัลซ่าเพราะคุณทุนน้องอีฮยอนก็สวยน่ารัก ไว้มาต่อกันหน่อยตอนที่สองนะเรื่องนี้จะลงวันจันทร์ก็น่าจะได้ลงอังคารนั่นแหละถ้าเราทำทันนะ ก็ไปละ บ๊ายบาย